วันนี้เราไปเที่ยวคาเฟ่กันทุกคน ทางเข้าก็ประมาณนี้เลยนะคะ สองข้างทาง จากถนนใหญ่เข้าไปก็ประมาณเกือบสิบกิโลนะคะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ คิริตาลพบุรีนะคะ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเนาะอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนี่เอง ข้างทางนะคะ ฝั่งขวาก็จะปลูกดาวเรืองนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะปลูกอะไรเราก็ไม่รู้เนาะ ไว้ต้องไปต่อรอบที่สองค่ะทุกคน วันที่เราไปแดดร้อนมากๆ แต่ก็เผอิญว่ามีลมพัดเย็นสบายดีค่ะ เราไปถึงกันบ่ายโมงกว่าๆนะคะ แล้วก็เริ่มมีผู้คนทยอยเข้ามาแล้วค่ะทุกคน ที่นี่นะคะ มุมถ่ายรูปเยอะมาก น่าถ่ายรูปทุกมุมมอง ที่จอดรถก็สะดวกสบายกว้างขวางมากๆเลยนะคะทุกคน เดินเล่นถ่ายวิวชมบรรยากาศกันไปเพลินๆเนาะ และดูเหมือนว่ากำลังจะปลูกดอกไม้เพิ่มขึ้นอีกหลายจุดเลยนะคะ แดดร้อนแต่เราก็ไม่หวั่นจ้า ลุย มีโซนให้นั่งกินชากาแฟหลายโซนเลย แล้วก็มีด่านฟ้าด้านบนให้เดินเล่นด้วย กระโจมตรงนั้นไปถ่ายรูปเล่นได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโดนัทกับไอศครีมถ่ายรูปออกมาสวยมากๆ ถ้าใครไปตอนกลางวันเนี่ยพกล่มพกหมวก แล้วก็แว่นกันแดดไปด้วยก็ดีนะคะ สายตาสู้แสงไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ วิวดีสุดๆไปเลย ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแยะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปสั่งกาแฟก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีน้ำกินหิวน้ำมากๆ เข้ามาด้านในแล้วค่ะทุกคนสั่งกาแฟกับชาเขียวไปแล้วนะคะ สองแก้วนั่งรอในห้อง แอร์เย็นฉ่ำเลย สบายดีจึง ส่วนดอกไม้ตรงนี้ก็น่ารักดีนะคะ แต่เราไม่ได้ออกไปถ่ายรูปนะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้นด่านฟ้าแล้วนะคะ โห วิวพาโนรามาสวยดีจังเลย ขอแชะแชะแชะรูปตัวเองกันสักหน่อยเนาะ ข้างบนอากาศมันดีค่ะ ลมพัดเย็นสบายเลย ไม่เชื่อดูผมสิ นานๆจะมีคาเฟ่แบบนี้สักที ขอเก็บเกี่ยวบรรยากาศให้หมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างแล้วค่ะ มาหามุมถ่ายรูปกันอีกเนาะ ถ้ามาตอนเย็นอาจจะได้อารมณ์อีก feel หนึ่งนะคะ บรรยากาศก็คือดีมากเลยนะคะ แค่แดดแรงนิดหน่อยเอง และแล้วเราก็ได้เวลาต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะเรามาทำบุญด้วยเมื่อเช้า ถ่ายให้ดูบรรยากาศกันอีกสักนิดนะคะ เผื่อใครสนใจจะมาเนาะ ตอนเช้าทำบุญกฐิน ตอนบ่ายหาคาเฟ่นั่งเล่นจิบกาแฟเบาๆ ก็มีความสุขดีนะคะทุกคน กลับแล้วนะคะ